แล้วสุพีสมชายได้ยินผมชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ได้ยินครับ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ก็ ไม่มารอบ
ยังไม่มาครับ
ตอนนี้กำลังหมุนอยู่หมุนอยู่ทำท่าจะมาผิดเวลาหน่อยมั้ง
อืมครับผม
แล้วก็สุพีใช้แล็ปท็อปหรือใช้ PC อ่ะ
ใช้ PC ครับ
PC ครับ
คุณสมชายก็ใช้ PC
แล้วของ เป็น PC เหมือนกัน
ครับ
PC ครับ